ทุกคนครับวันนี้พี่ Mhee Solarcell จะพาไปดูผลงานรีวิวติดตั้งจริงใช้งานจริงปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์ขนาด 750 วัตต์ 1 แรงม้า น้ำแรงเต็มท่อและประหยัดมาก ชุดนี้นะครับเป็นชุดแพ็กเกจประกอบสำเร็จรูปจากร้านพี่ Mhee Solarcell เนี่ยอุปกรณ์ครบชุดพร้อมแผงโซลาร์เซลล์ช่างต่อระบบต่ออะไรให้หมดแล้วนะครับราคาเพียงแค่หมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองหมื่นต้นๆทุกคนมีคูปองส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับตอนนี้คุ้มจริงๆนะครับแล้วก็ราคาเพียงแค่หมื่นต้นๆเท่านี้พี่น้องเกษตรกรก็มีปั๊มโซลาร์เซลล์ใช้งานนะครับใช้ไฟฟรีจากแสงแดดทุกวันในไร่ในสวนแล้วนะครับและนี่ดูสิครับตู้ประกอบสำเร็จรูปแบบนี้เลยนะครับช่างต่อระบบต่อสายไฟให้หมดแล้วนะครับพี่น้องเกษตรกรเวลาได้รับปั๊มไปถึงไร่ถึงสวนเนี่ยนะครับก็แค่เสียบปลั๊กแผงโซลาร์เซลล์ยกเบรกเกอร์เพียงแค่นี้ปั๊มทำงานแล้วดูสิน้ำแรงเต็มท่อน้ำแรงแบบนี้ไม่ต้องจ่ายค่าไฟนะใช้ไฟฟรีจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับโดยปั๊มรุ่นนี้นะครับเป็นปั๊มรุ่นที่ขายดีจากโรงงาน handuro ไทยแลนด์นะครับเป็นขวัญใจพี่น้องเกษตรกรไทยมากว่า 10 ปีสำหรับทุกท่านนะครับที่กำลังสนใจอยากได้ปั๊มน้ำอยากได้โปรโมชั่นพิเศษ ติดต่อทีมงานที่ร้านพี่ Mhee Solarcell ได้เลย เรามีบริการจัดส่งปั๊มโซลาร์เซลล์ครบชุดแบบนี้ให้ถึงไร่ถึงสวนทั่วประเทศนะครับเอาละครับคนที่สนใจพิมพ์คอมเมนต์เลยครับ